ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ตอนนี้อยู่ที่จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ มาสอนนะครับ มาเป็นวิทยากรสอนนะครับ อยู่ที่นี่ประมาณ กี่วันเอ่ย วันพรุ่งนี้ก็อยู่นะครับ พรุ่งนี้ พฤหัสศุกร์อยู่2วันเนาะ อยู่ถึงวันศุกร์นะครับ กับวันศุกร์เนาะ แล้วก็ วันเสาร์กำลังคิดอยู่ว่าวันศุกร์อาจจะมีไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สัญญาณเหมือนมันไม่ค่อยดีเลย ใช่ไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ย สักครู่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่แน่ใจเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ย อ่ะมาครับ ไม่แน่ใจได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ วันนี้อาจจะพูดดังไม่ค่อยได้ครับเผอิญวันนี้นะครับ วันนี้ต้องเรียกว่า มานะครับ มาสอนเนาะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่โรงแรมที่ชื่อว่าอะไร SR Sunshine เนาะ SR Sunshine ครับ ใครที่อยู่ในละแวกนี้นะครับ แถวนี้เนาะ ถ้าใครมีคำถามหรืออยากจะปรึกษานะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ อบรมอยู่ เป็นวิทยากรอยู่ 2 วันนะครับ เพราะฉะนั้นใครถ้าอยากจะมาพบเจอนะครับ ก็สามารถมาเจอได้ช่วงเช้านะครับ หรือว่าช่วงพักกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะติดในเรื่องของการสอนอยู่นะครับ สอนอยู่เนาะ ปกติหลายๆคนอาจจะทราบนะว่าตี้อาจจะมีนอกสถานที่บ้างนะครับ ถ้ามีเชิญไปในเรื่องของการอบรมบรรยายนะครับ ก็สามารถเชิญได้นะครับ สามารถเชิญได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อากาศก็กำลังดีนะครับ มาดึกนิดนึงเนาะ มาดึกนิดนึงนะครับ แล้วก็ หัวข้อวันนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของภาวะไตเสื่อมกับเบาหวานนะครับ ไตเสื่อมกับเบาหวาน เมื่อวานเนี่ยมีทำคลิปนะครับ เมื่อวานมีทำคลิป อุปกรณ์ร้อนเกินไปนะครับโอ้มี นอกสถานที่เนาะ วันนี้เรียกได้ว่าก็เดี๋ยวมาเข้า หัวข้อกันเลยแล้วกัน วันนี้เราอาจจะอยู่ด้วยกันไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามถามอย่างนี้ก่อนได้ไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวตี้ถามอย่างนี้ก่อน เพราะไม่แน่ใจเรื่องในเรื่องของสถานะของอินเทอร์เน็ตเนาะว่ามันเป็นในลักษณะไหน ทานบัวหิมะได้ไหมคะ จริงๆบัวหิมะมีคนถามเข้ามาบ่อยนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ สอบถามนี้ก่อน ได้ยินเสียงชัดเจนไหมไม่เอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ย ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับเดี๋ยวจะตอบให้เนาะทานบัวหิมะได้ไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ โอ้ไม่ได้ยินเสียงแน่เลยกำลังสงสัยอยู่เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยเดี๋ยวตี้ไม่แน่ใจอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้มีปัญหา อ๋อได้ยินนะครับโอเคได้ยินนะครับโอเค โดยปกติแล้วนะครับโดยปกติแล้วเนาะในกรณีของตัวบัวหิมะเนี่ยอธิบายกันตามตรงเนาะว่าอันดับแรกเนี่ยมันไม่มีข้อมูลโภชนาการที่ชัดเจนเท่าไหร่เนาะว่า มีโซเดียมเท่าไหร่มีโพแทสเซียมเท่าไหร่มีฟอสฟอรัสเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามนะครับโดยส่วนตัวนะครับระยะ1ระยะ2เนี่ยสามารถรับประทานได้ทุกอย่าง เพียงแค่ว่าในเรื่องปริมาณการรับประทานเนี่ยเราต้องทานในปริมาณที่อย่ามากเกินไปนะครับแล้วก็อย่าทานประจำเน้นในเรื่องของการรับประทานอาหารที่หลากหลายแต่ถ้าในระยะ 3B 4 5 นะครับ อันดับแรกเลยถ้าอะไรที่ไม่มีข้อมูลโภชนาการที่แน่ชัดนะครับแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนะครับไปรับประทานอาหารประเภทอื่นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่เนาะขึ้นอยู่กับว่าณตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ระยะไหนนะครับระยะไหนเนาะ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะ เมื่อวานทำคลิปนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการรับประทานกล้วยไปแล้วนะครับมีใครได้ดูในคลิปบ้างเอ่ย ใครยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามแล้วดูในคลิปได้นะครับซึ่งหลังๆเนี่ย มีคนมาถามนะครับว่าในกรณีของกล้วยเนี่ยสรุปแล้วผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้หรือเปล่านะครับ ก็ตามที่บอกนะว่าในบริบทของโพแทสเซียมเนี่ยตัวกล้วยเนี่ยมันจะมีค่าโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานกล้วยเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้โควต้าในเรื่องของการรับประทานผักผลไม้ชนิดอื่นนะครับมันลดน้อยลงนะครับอีกทั้งเนี่ยตัวกล้วยนะครับยังมีในเรื่องของอะไรเอ่ยค่าน้ำตาลนะครับที่สูงนะครับสูงที่เรียกว่าสูงจริงๆนะครับ1ใบเนี่ยหรือ1ลูกเนี่ยอาจจะมีถึง4ถึง6ช้อนชานะครับต่ออะไรเอ่ยต่อ1ใบ โดยปกติแล้วเนี่ยต่อวันนะครับเราจะสามารถรับประทานตัวน้ำตาลได้ประมาณ6ช้อนชาซึ่งถ้าดูตามปริมาณของตัวน้ำตาลในกล้วยเนี่ยถือว่าสูงมากๆเพราะฉะนั้นในกรณีของใครที่มีภาวะไตเสื่อมนะครับแล้วก็มีภาวะเบาหวานควบคู่กันไปด้วยเนี่ยที่ถึงบอกว่าจะไม่แนะนำให้รับประทานจริงๆแล้วในบริบทของตัวโพแทสเซียมผักผลไม้ที่มีค่าโพแทสเซียมสูงนะครับ โดยส่วนใหญ่เนาะมันเป็นแนวทางเนาะว่าในกรณีของผู้ป่วยที่เป็นไตเสื่อมเนี่ยเราจะไม่แนะนำให้รับประทานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้หลายๆคนเนาะพยายามยึดนะครับในหลักเกณฑ์มาตรฐานนี้เอาไว้นะในหลักเกณฑ์มาตรฐานนี้เอาไว้เพราะว่าอะไรในความเป็นจริงแล้วนะครับอาหารที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำ ไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นผลไม้เนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มันไม่มีความจำเป็นเนาะที่เราจะต้องไปดันทุลังเนาะเพื่อที่จะรับประทานผักผลไม้ที่มันมีค่าโพแทสเซียมสูงนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวาน หลายๆครั้งเนาะผักผลไม้ที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำก็จริงนะครับแต่บางทีมันจะมีในเรื่องของค่าน้ำตาลที่สูงด้วยนะครับ ใครนะครับที่มีภาวะไตเสื่อมนะครับแล้วก็มีเบาหวานด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำเนาะว่าจะต้องระมัดระวังนะครับที่จะให้ระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานผลไม้ นะครับเพราะว่าตัวน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในไหนเอ่ย ในธรรมชาตินะในธรรมชาตินะ ส่วนใหญ่จะอยู่ใน ผลไม้ซะส่วนใหญ่นะผักเนี่ยน้อยชนิดมากนะครับยกเว้นผักที่มันจะมีในเรื่องของ มันจะมีผักพืชผักบางชนิดเนาะที่มันจะมีแป้งสูง ซึ่งแป้งเนี่ยมันก็จะแปรนะครับมันก็จะเรียกว่ามันก็จะถูกย่อยให้กลายไปเป็นน้ำตาลได้นะครับแต่ตัวที่เราจะเห็นชัดๆเลยเนี่ยว่ามันจะมีน้ำตาลสูงเนี่ยง่ายๆเลยก็คือตัวผลไม้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยในเรื่องของการเลือกรับประทานผลไม้จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ผลไม้ในกรณีของผู้ป่วยไตเสื่อมเนี่ยที่จะแนะนำให้ทานเนาะจะเน้นผลไม้ที่มีความหวานน้อยหน่อยนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าฉ่ำน้ำ ยกตัวอย่างเช่นตัวชมพู่นะครับชมพู่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยหวานมากนะครับแล้วก็จะมีความฉ่ำน้ำก็คือ ในปริมาณต่อ1หน่วยเนี่ยมันจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ทานได้ครับ ตัวแตงโมแต่แตงโมเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าแตงโมเนี่ยบางชนิดก็หวานหวานหวานมากๆเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง แอปเปิลถ้าเป็นแอปเปิลเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวแอปเปิลเขียวนะครับแอปเปิลเขียวเนี่ยแน่นอนว่ามันจะไม่ค่อยหวานเนาะมันจะติดเปรี้ยวหน่อยๆเนาะ ยังมีอะไรอีกที่ลักษณะคล้ายกันนะครับก็คือตัวองุ่นนะครับถ้าเป็นตัวองุ่นเนี่ยก็จะแนะนำในเรื่องของตัวองุ่นที่เป็นองุ่นเขียวนะครับมากกว่าตัวองุ่นสีม่วงแต่ณปัจจุบันเนี่ย องุ่นสีเขียวเนี่ยก็หวานเนาะยกตัวอย่างเช่นองุ่นอะไร ชัยมัดกัดนะครับพวกนี้ก็หวานเพราะฉะนั้นในกรณีของผู้ป่วยไตแล้วมีภาวะเบาหวานเนี่ยให้ลองดูด้วยนะ ให้ลองดูด้วยนะครับว่าเวลาเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยผลไม้อะไรที่มีรสชาติหวานเนี่ยก็พยายามปรับลดปริมาณการรับประทานลงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยค่าน้ำตาลมันอาจจะสูงได้เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะใครที่เป็นเบาหวานนะครับแล้วเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันนะครับมากกว่า5ปี10ปีเนี่ยโดยปกติแล้วคนเป็นเบาหวานหมายความว่าไง มีโอกาสนะครับมีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสที่จะมีภาวะไตเสื่อมได้เพราะฉะนั้นใครที่มีเบาหวานอยู่ก็แนะนำว่าให้คุมน้ำตาลให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะไปเสี่ยงกับภาวะ ไตเสื่อมได้แต่ในทางกลับกันใครที่เป็นไตเสื่อมอยู่นะครับใครที่เป็นไตเสื่อมอยู่ และมีเบาหวานด้วยนะครับในเรื่องของการคุมอาหารเนี่ยตี้บอกแล้วเนาะว่าต้องดูในเรื่องของการรับประทานน้ำตาลนะครับควบคู่กันไปด้วยเนาะ โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะใครนะครับที่เริ่มมีในเรื่องของอาการ ปัสสาวะบ่อยนะครับมีไหมปัสสาวะบ่อยนะครับ ปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ในระยะ 3B 4 5 เนาะที่เรียกได้ว่าค่าไตเหลือน้อยกว่า 45% นะครับแล้วยังมีในเรื่องของค่าน้ำตาลสูงไม่ว่าจะเป็น FBS นะครับเป็นค่าน้ำตาลสะสมเนาะที่มากกว่า 7 นะครับในกรณีนี้เนี่ย จะสังเกตได้ว่าเนาะส่วนใหญ่นะครับจะมีในเรื่องของการปัสสาวะบ่อยปัสสาวะตอนกลางคืนมีไหมมีใครมีในเรื่องของการปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยบ้าง มีไหมเอ่ย ถ้าใครมีนะครับอาการปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยเนี่ยให้ลองดูนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมีในเรื่องของค่าน้ำตาลที่สูง เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการดูแลเนาะในกรณีของใครนะครับมีใช่ไหมเอ่ยปกติค่าน้ำตาลเป็นยังไงบ้างครับเราเคยมีภาวะเบาหวานไหมเอ่ยมีภาวะเบาหวานมาก่อนไหมครับมีภาวะเบาหวานมาก่อนไหมครับ เพราะหลายๆครั้งเนาะหลายๆคนเป็นในเรื่องของอาการเบาหวานลงไตเคยได้ยินคำนี้ไหมเบาหวานลงไต มีจ้าเห็นไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากนะครับไม่อยากรับประทานเขาเรียกว่า ไม่อยากมีในเรื่องของการปัสสาวะตอนจริงๆเนี่ยปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆหนึ่ง สิ่งหนึ่งที่มันจะส่งผลกระทบนะครับมันจะส่งผลกระทบทำให้ ภาวะการนอนเราทำงานได้ไม่ดีนะครับเขาเรียกว่านอนเวลานอนเนี่ยเราจะนอนอย่างไม่มีคุณภาพนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยภาวะเสื่อมมักจะเกิดจากอะไรเอ่ย การนอนนะครับการนอนเพราะฉะนั้นไตก็เป็นโรคเสื่อมนะครับกินยาลดอยู่ค่ะ ในกรณีของใครที่มีภาวะเบาหวานนะครับแนะนำเนาะว่ายาเบาหวานเนี่ยเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการลดภาวะไตเสื่อมได้ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราคุมน้ำตาลได้นะครับน้ำตาลก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของเสียเนาะที่ทำให้ไตทำงานหนักนะครับถ้าเราคุมได้ดีนะครับภาวะในเรื่องของของเสียก็จะลดลง กี่ครั้งต่อคืนถือว่าบ่อยคะนะครับถือว่าบ่อยใช่ไหมครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราปัสสาวะตอนกลางคืนมากกว่า2ครั้งขึ้นไป หมายความว่าถ้าตอนคืนเนาะเรามีในเรื่องของการปัสสาวะคืนหนึ่ง3ครั้ง4ครั้งอย่างเงี้ยครับต้องระมัดระวังเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรสมมุติว่าคืนนึงเนี่ยเรานอนประมาณกี่ชั่วโมง เอาแบบเต็มที่เลยเนาะ8ชั่วโมงนะครับแต่เราตื่นขึ้นมาปัสสาวะ3ครั้งเท่ากับว่าภายในระยะเวลาเรานอนได้เพียงแค่ 1-2 ชั่วโมงเราก็ต้องตื่นขึ้นมาฉี่ทีหนึ่งนะครับ 1-2 ชั่วโมงเราก็ต้องตื่นขึ้นมาฉี่ทีหนึ่งเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณภาพในการนอนหลับเราไม่ดีนะครับในการนอนหลับไม่ดี เพราะฉะนั้นใครที่มีในเรื่องของภาวะนี้เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้เนาะว่าต้องคุมอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับในเรื่องของการคุมค่าน้ำตาล มียาลดน้ำตาล 3-4 ครั้งทุกคืนใช่ไหมครับคุณออมแอมเนาะ เห็นไหมเอ่ยว่าอันดับแรกคุมน้ำตาลให้ได้ครับคุมน้ำตาลให้ได้ก่อนเนาะอันดับแรกนะให้ค่าน้ำตาลเนี่ยมันคงที่เนาะ ให้ค่าน้ำตาลมันไม่สูงรู้เนาะว่าน้ำตาลที่เรารับประทานได้ต่อวันไม่ควรเกิน24กรัมนะครับ24กรัมเพราะฉะนั้นคุมน้ำตาลให้ได้นะครับ2นะครับ2นะครับก่อนนอนนะครับก่อนนอน ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับไม่ควรที่จะรับประทานน้ำในปริมาณที่มันมากๆนะครับถ้ารู้สึกกระหายน้ำสามารถจิบได้นะครับครั้งละ 1-3 อึกได้เลยไม่มีปัญหานะครับแต่ไม่แนะนำว่าก่อนนอนเนี่ยทานน้ำเป็นแก้วๆ บางคนเนี่ยก็มีเนาะ บอกเนาะว่าก่อนนอนเนี่ยชอบยังไงเอ่ยชอบทานน้ำเป็นลิตรๆเลยนะครับถ้าทานน้ำเยอะเนี่ยอย่าลืมเนาะพอเวลาเรานอน มันก็เลยทำให้มีในเรื่องของการขับ ปัสสาวะออกมานะครับมันก็เลยทำให้ในเรื่องของการปัสสาวะตอนคืนเนี่ยบ่อยขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ลองปรับในเรื่องของการรับประทานน้ำด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยววันนี้จริงๆน่าจะอยู่กันไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะ ไตเสื่อมนะครับภาวะเบาหวานเบาหวานลงไตภาวะเกาต์นะครับ ต้องทานยาก่อนนอนเลยต้องทานน้ำถ้าอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับแต่เพียงแค่ว่า หลายๆคนนะครับหลายๆคน ทาน เยอะนะครับหลายๆคนทานเยอะทานยาก่อนนอนแต่ทานเยอะนะครับทานยาก่อนนอนแต่ทานเยอะนะครับมันก็เลยส่งผลทำให้มันมีน้ำเข้ามาในร่างกายค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เรานอนเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับร่างกายเนี่ยถ้ามีน้ำตาลสูงมันจะพยายามขับออกให้เร็วที่สุด มันก็เลยส่งผลทำให้หลายๆคนนะครับที่มีในเรื่องของภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย เลยปัสสาวะบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องเข้าทำความเข้าใจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจริงๆวันนี้เนี่ยก็เนื่องจากนอกสถานที่นะครับวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะ มีความ เขาเรียกว่าตะขุกตะขักบ้างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเผอิญติดงานสอนเนาะเดี๋ยว เดือนนี้เนี่ยจะมีก็คือที่นี่เนาะที่เพชรบูรณ์นะครับแล้วก็เดือนหน้าก็จะมีที่จันทบุรีนะครับใครอยู่ละแวกนี้ก็สามารถเซฮายได้นะครับเซฮายได้นะครับก็อยู่ที่นี่อีก2วันนะครับอยู่ที่นี่อีก2วันเนาะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ ต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตบางทีมันอาจจะมีกระตุกบ้างช้าบ้างต้องขออภัยนะครับโอเคมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยก็จะเน้นหลักในเรื่องของ ไตเสื่อมเพราะเบาหวานเนาะเพราะหลายๆคนเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นเบาหวานด้วยเป็นไตด้วยนะครับจริงๆเนี่ยการที่เรามีภาวะเบาหวานเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก นะครับก็หมายความว่าเรากินยาเบาหวานแค่นั้นก็น่าจะจบเนาะหรือว่าเราต้องระมัดระวังเนาะบางคนก็กลัวเนาะไม่อยากให้มันเป็นแผลเป็นอะไรเนาะเพราะว่าภาวะเบาหวานเรารู้เนาะมันจะส่งผลทำให้ตัวแผลเนี่ยหายช้านะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้หลายๆคนเนาะลองนึกตามนะครับว่าจริงๆแล้วภาวะเบาหวานก็ส่งผลกับภาวะไตเสื่อมด้วยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีเนาะเวลาใครที่มีภาวะเบาหวานเนี่ยจะปัสสาวะออกมาแล้วเป็นยังไง มีมดขึ้น มีมดขึ้นเคยได้ยินไหมถ้าเป็นคนโบราณเนาะถ้าเป็นแบบว่าคนโบราณเวลาเขาดูเนี่ยใครมีภาวะเบาหวานเนี่ยเขาจะดูนะครับว่าเวลาไปปัสสาวะแล้วมันมีมดมาขึ้นหรือเปล่าถ้ามีมดมันขึ้นแสดงว่าเรามีภาวะเบาหวานนะครับซึ่งการที่ในปัสสาวะเรามีน้ำตาลสูงหมายความว่ามันถูกขับออกมาโดยผ่านกระบวนการของไตนะครับผ่านกระบวนการของไตเพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะไตเสื่อมก็เลยส่งผล นะครับมาจากของเสียที่ชื่อว่าน้ำตาลด้วย ไลฟ์วันไหนบ้างคะฟังแล้วอ๋อปกตินะครับปกติตี้จะไลฟ์ใช้คำว่ายังไงดี <laughs> ปกติก็จะไลฟ์นะครับช่วงระยะเวลา สองทุ่มครึ่ง ปกตินะถ้าเป็นเวลาปกตินะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยตี้จะหยุดพักนะครับแต่ว่าถ้าว่างบางทีก็อาจจะมาไลฟ์ด้วยนะครับตอนกลางวันก็มีเนาะแล้วแต่บางวันนะครับถ้าวันไหนว่างก็จะมาไลฟ์นะครับแต่โดยปกติหลักๆเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง เนาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเพราะว่าจริงๆวันเสาร์เนาะวันเสาร์เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนก็ต้องเข้าคลินิกเนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เข้าแล้วนะครับวันเสาร์ก็ฟรีแล้วนะครับแล้วก็ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีติดธุระ consult นะครับก็อาจจะมี เรียกได้ว่าไม่สะดวกในเรื่องของการมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนาะในบางวันนะครับบางวันถ้าไม่ได้ติดเคสติดอะไรเนี่ยตอนกลางวันก็อาจจะมาขึ้นไลฟ์ให้ฟังกันนะครับ แต่ดีที่สุดเนาะก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับกดติดตามได้เลยแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรที่อยู่ใน scope แล้วก็ขอบเขตในเรื่องของการดูแลภาวะ โรค NCDs นะครับไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจเกาต์นะครับที่อยู่ในขอบเขตของการคุมอาหารดูแลสุขภาพฟื้นฟูและซ่อมแซมนะครับพวกนี้เนี่ยตี้จะสามารถแนะนำได้เนาะเพราะว่าโดยปกติแล้วโรค NCDs เนี่ยมันเป็นมาจากตัวเขาเรียกว่าอะไรครับอาหารและพฤติกรรมนะครับซึ่งบางครั้งนะครับในเรื่องของการปรับในเรื่องของการรับประทานอาหารปรับในเรื่องของพฤติกรรมเนี่ยมันสามารถช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมแล้วก็ชะลอความเสื่อมได้ด้วย แต่ในบางครั้งในบางกรณีเนี่ยในบางเคสนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมเนี่ย มันเขาเรียกว่าแค่คุมอาหารอย่างเดียวมันอาจจะไม่เพียงพอนะครับก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของโภชนะบำบัดสารอาหารบำบัดนะครับเพื่อช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมอีกทางหนึ่งเนาะ เราทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายได้หลายส่วนนะครับแล้วก็หลายๆตัวเนี่ยก็มีในเรื่องของงานวิจัยที่น่าสนใจเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถสอบถามได้เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะไตเสื่อมเนาะมันก็มีสารอาหารที่มีงานวิจัยว่าช่วยในเรื่องของการ เพิ่มการทำงานของไต ลดค่าของเสียชะลอความเสื่อมนะครับก็มีเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะเบาหวานนะมันก็สามารถช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลดเขาเรียกว่าลดความเสียหายเนาะจากภาวะยูริกสูงนะครับก็มีเนาะเราเคยเปิดเรื่องงานวิจัยให้ดูแล้วนะครับ ใครอยากรู้หรือใครอยากดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่บ้านแดงบ้านฟ้านะครับแต่ว่าบ้านดำเนี่ยมันไม่ได้เก็บข้อมูลไว้นะครับก็สามารถดูได้ตามที่ข้อมูลตรงนี้เนาะแอตตี้ธนเวชนะครับ โอเคมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับจริงๆวันนี้เนี่ยจะมาแค่แป๊บเดียวนะครับต้องขออภัยเพราะว่าเผอิญวันนี้ ต้องบอกว่าเขาพาไปรับประทานอาหารนะครับก็เลยกลับมาดึกนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีสอนแต่เช้านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องขออนุญาตอยู่ไม่ดึกนะครับนี่ก็ 4 ทุ่มแล้วเนาะก็ อย่าลืมนะครับใครที่มีคำถามเนาะก็สามารถเกี่ยวกับในเรื่องของการคุมอาหารเนาะ บอกไว้ก่อนเนาะว่า ภาวะไตเสื่อมนะครับภาวะไตเสื่อมเนาะหลักๆนะครับที่เราจำเป็นจะต้องรู้เนาะโดยเฉพาะใครที่อยู่ในระยะ 3B 4 5 นะครับการคุมอาหารเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจ 3B 4 5 หมายความว่าอะไร ระยะ 3B หมายความว่าค่าไตเนี่ยมันน้อยกว่า 45% น้อยกว่า 45% หรือเรียกง่ายๆว่าไตเราเนี่ยหายไปข้างหนึ่งแล้วนะครับถ้าให้เปรียบเทียบเนาะมันประมาณว่าไตเราหายไปข้างหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องกลับมาดูแล้วเนาะว่าอันดับแรก ทำไมเราถึงไตเสื่อม หลายๆคนเนี่ยเป็นภาวะไตเสื่อมอยู่ระยะ 3B แล้วเนี่ยค่าไตเหลือน้อยแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยเนาะว่า ทำไมค่าไตเราเหลือน้อยอะไรมันเป็นตัวทำลายไตบางคนยังไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถกดติดตามนะครับแล้วก็ดูข้อมูลในช่องได้เลยนะครับข้อมูลในช่องเนี่ยจริงๆมีครบหมดแล้วนะครับว่าในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมไตปกติที่จะมี4 step เนาะ1 <coughs> ขออภัยครับ1ก็คือ เราต้องทราบก่อนเนาะว่าอะไรคือสาเหตุของไตเสื่อมนะครับเราจะได้ดูแลได้2นะครับ ค่าของเสียในร่างกายมีอะไรบ้างนะครับเราจะได้คุมอาหารได้3ในเรื่องของอัตราความเสื่อมในเรื่องของความเสื่อมแล้วเนี่ยมันเสื่อมยังไงบ้างนะครับเสื่อมเร็วเสื่อมช้าเราจะได้ฟื้นฟูและซ่อมแซมได้4นะครับก็คือในเรื่องของการวัดผลเนาะทำไปทั้งหมดนี้แล้วก็ต้องวัดผลด้วยเนาะว่าได้ผลไหมนะครับใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับ มีใครมีคำถามอะไรไหมครับเผอิญวันนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับต้องขออภัยจริงๆเนาะใครยังไม่กดติดตามนะครับสามารถกดติดตามได้เนาะสามารถดูข้อมูลในช่องได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ คุมอาหารผักผลไม้นะครับที่มีค่าโพแทสเซียมต่ำเนาะมีอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูในช่องได้เลยเนาะแล้วก็ยังมีอะไรอีก ข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะไตเสื่อมกับเบาหวานเมื่อวานเราคุยกันในเรื่องของไตเสื่อมกับความดันเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกไตเสื่อมกับเกาต์นะครับไตเสื่อมกับค่าไขมันสูงนะครับหรือว่าสารอาหารที่ช่วยในเรื่องการฟื้นฟูและซ่อมแซมนะครับเราก็พูดกันไปแล้วเนาะในเรื่องของอัตราความเสื่อมนะครับสาเหตุของความเสื่อมนะครับการวัดผลเนาะจะต้องดูยังไงนะครับก็มีให้ครบหมดแล้วนะครับก็สามารถดูตามช่องได้เลยเนาะดูที่ช่องได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับแล้วก็ซ่อมแซมไตนะครับ ตี้ย้ำนิดนึงนะครับย้ำนิดนึงนะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่าไตนะครับมันสามารถฟื้นฟูได้ นะครับแล้วก็ หลายๆครั้งเนาะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะว่าทำไมคนนั้นค่าไตขึ้นนะครับทำไมคนนั้นต้องฟอกไตนะครับเพราะว่าอะไร นอกจากว่านะครับมันสามารถฟื้นฟูและซ่อมแซมได้นะครับในทางกลับกันนะครับถ้าเราดูแลไม่ถูกต้องนะครับมันก็สามารถค่าไตเนาะมันสามารถที่จะลดอย่างรวดเร็วได้หรือเข้าสู่ภาวะไตวายเฉียบพลันนะครับฟอกไตฉุกเฉินได้เลยเพราะฉะนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้หลายๆคนเริ่มทำความเข้าใจก็คือในเรื่องของการ คุมอาหารนะครับ ดูข้อมูลในช่องได้เนาะโอเคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคุม โซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะครับมีอะไรอีก การรับประทานโปรตีนนะครับมีอะไรจริงๆวันนี้มีคนถามในเรื่องของการรับประทานโปรตีนมาด้วยเนาะ จริงๆมีถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับผักผลไม้ก็มีจริงๆผักผลไม้เนี่ยมีถามเข้ามาทุกวันนะครับว่ากินได้ไหมเนี่ยถามเข้ามาทุกวันเลยก็ยังสามารถสอบถามได้แต่แนะนำนะครับว่าสอบถามทางไลฟ์สดเนี่ยจะสามารถตอบได้ทันทีเลยเนาะ แต่ถ้าสอบถามมาทางอื่นเนี่ยก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าให้สอบถามมาทางไลฟ์สดหรือว่าสอบถามมาได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับลงไลฟ์ก่อนเนาะใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ